ใช่กินนี่น่าตื้นจริงเลยเลย ไม่ไปตัวตัว ผม ปึ๊ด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  โอ้ผม ผมไม่รู้อยู่ เป็ดมันเป็ดนี่ปกติมันเป็ดนี่แต่ก็ก็เราเป็น แต่ก็เราไม่รู้จะมันยังโล่ง อ๋อถ้ารู้มาเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัว ต้องเลิกแดงมากันนะ ไว้จะรู้แล้วแต่ว่าเอา
อืม
โอ้หลักคอ
เจ็บแม่มเอา
อืม
เอา
อืม
หลักคอ
เอา
โอ้ย
เอา
เก็บยัง
เอา
เก็บ
เอา
เก็บยัง
คอ หลักคอโอ้ฝ่าตัว
เจ็บ
เก็บยัง
หลักแค่คนเลยนะเสีย
เป็นเลย ฝ่าตัวเป็นเลยแดงนี่โอ้สามลม
มันเล่นกับกีเลย
สามลม
หลักพอแค่คนไม่พอตาย
สามลม ไม่ตกใจเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อละไม่ได้อะไรเลยเนาะ อ๋ออะไรไม่มีความรู้สึกเลยไม่ไม่ดุงเลย ไม่ตี
โอ้ยนะ
นี่เราว่าลาวดู
เคยเลี้ยงน้องเลี้ยง
ตัวแดงครับ
ครับ
ไม่นะนะแป้ครับ
ฮะ
นะแป้นะแป้ สวยแป้เนี่ยครับ
อ๋อ อ๋ออยู่บ้านนาแปะ
ครับ
หืม
อืมนาแปะแกหัวสมบูรณ์ดีแกเลี้ยง
เด็กต้องวนครับ
ไม่มาที่ไหม
เดินแกล้ง นี่ไม่ได้ว่างสามเดือนแล้วเนี่ยมันตู้หน้าตู้โคนต้นไม้พังมัน
เออกี่ปีได้
มาก็ไม่ได้คือที่ว่าไม่ปักตัวปักตัวนั้นเนี่ย
สี่ปีครึ่งครับ
เล่นต่อบิดเล่นบิดเล่นบิด โอ้ยรถไอ้แดงนี่เว้ย ไม่ได้นึกว่าอะไรมันเลย มันเพื่อนหลักลูกปลาจะอยากรอโดยวันอยู่เลยกับไม้ไม่เตือนเลย มันจะเป็นของเราหน้าดูแล้วเปรตๆป่ะนี้ เออมันได้ชูดแล้ววะดิ เหยียดแม่เลย
เนี่ยปนันเลยลั่นมาเอ้ยอย่ามันจัด
<laughs> เล่น มัน ออกตัวตรงไม่โต้เลยมัน <laughs> ไม่โต้เลยมัน
เออ
มันเบา
โตนัก
ระวังนิดนะ
โอ้ยเบา
เอาต่อไปต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไปต่อ
เบา เนี่ยไป
เบา
ไป
ตัวที่วะ
เบา
ต่อไปเอา
เบา
เนี่ยปฏิวะ
ก็ต้องเวลาควันรั่วนี่
เออแต่ไม่ได้ว่าปลื้มตัวได้กู โอ้ โอ้ยอด ใจมันดีปฏิวะ อืม เยี่ยมป้าลอยไปเท่าไรกินเองไม่ได้ว่าปลื้ม
ย่อ
บิดบิดบิด
เออ
บิดบิด
อ่าบิดตรงนั้นละเอียดมองตายมากันนี่แต่เดียว ตายลงไปเดินนี่ ตายลงไปเดินนี่แต่เดียว
แหล่ใครตกใจ
ตายลงไปเดินนี่ ได้พวกกูดูเลือดก็แล้วลาว มันติดก่อก้าแต่เดียวไปกัน อืม
ดูไปตอนไหนกัน
โลกคนเล็กกับ
ลูกโม่น้ำมัน
อืม เนี่ยไปมือนี่
เบามาก
บอกว่ามา
ครับ
หน้าตัวเลย
มัน
นักการเลื่อนมา
เอียดในนู่เอียดว่ากลั้น
ยี่สิบว่าโลสามสิบโล
กลั้นเอียด
มัน เล็กกัน
อืม เอียดกัน
เล่นเล็ก
เอียดมาก ป่าปักเดียวพอเลย
ใช่ใช่
เนี่ยไปเปรต
เอา
โอ้
ตัวนี้โตมั่งเลย
ใหญ่
เรียโต
เอาเอาเอา
อ่า
เอาเอา เอาเอา เอา เออรุ่นตัวเอียดนี่เนาะ เอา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  เออ ตัวเอียดกับกลุ่มกาในตัวต้มตักซี่แล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลัง
เออ ดูเลือดจะดิ
เออเออ ไม่ได้ไม่ได้
อืมฮีฮี
ตัวไม่ไปละ
เกี่ยวไปเรื่อยเขาเกี่ยวไปเรื่อยเขาเกี่ยวไปเรื่อยโอ้
อ่าอย่าต้องวิดลาวมันต้องวิดนกเดียวกัน
เกี่ยวไปเรื่อยเขา
เอาขาวกัน ต้องวิดนก อืม ตายลือแล้ว ตายเปรียบเกิด เปรียบเกิด เอ้ยเปรียบมาก ได้เลย เออแต่
น่ะแค่นี้เสียงแข้งยิงวัว
แต่แต่ตาเก่งเกี้ยง
<laughs>
โอ้
เอา เอาเอาต้องบิดแล้ว
เอากันเลยเอากันเลยเอาเอาวัดวันบินโก้เอาวัดบินโก้กันเอาเอาไก่แก่ก็ไก่กันเอา
เป็นไง
เอา
เอาลูกเอา
เอา
เป็นไงเด้งเป็นจริงเป็นจริงไงเด้ง
เอาลูกเอา
เอา
โอ้ยเด้งเจ็บมากเลย
คนดีจังอะเด้ง
เออใจมากเลย
คนดีอะเด้ง คนดีคนดี
ไอ้
ป่าวัวป่าตัวดี
จ้าดีคนนี้คนนี้ จ้าดี ต่างนี้นะ แก สาบเสียบเลยตัดเนี่ย เอาเอาเอา แต่ว่ามันก็แข็งแรงนะพูดถึงความแข็งแรงมันก็แข็งแรงก็
แข้งแดงแข้ง
อืมแรงนี่ก็แข็งแรงก็
แข้งเกล็ง
ต้องเยียดจริง
เพชร
อืม เออบึกบึกไปเลยวันนี้
แข้งเกล็งแข้งเกล็ง แข้งเกล็ง
อืมเอียดเอียดเลยเลยอย่าเลย
แข้งแข้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แข้ง มีกอมั่งไหน มี กอมั่ง มันกอมั่งนะ
อ่าอ่า
ว่างไว้เยอะแบบนี้ นั่นเด็กก็คุ้ม เดี๋ยวก็เที่ยวกันเลยเราวางกับตัวนี้แรงกัน ใจไม่ดีอะเจ้าวัว
โอ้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 โตแล้วโอ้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 พระกันโอ้โอ้เออโอ้โอ้โอ้มันมันมันไงเอา เอาไก่โตไก่เอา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 
นี่โกอีก นี่โกอีก
เอาเออ บางทีกูที่แล้วเอาเอา
เอา ได้ได้ของพอดี
นี่โกอีก
มัน ไม่ต้องไปยัดยีเกี่ยวร้อยนัด
ถ้าเต่ากันไปเลย
เออแต่
ไปเดี๋ยวถ้าตามกัน
เอแต่ตามไม่ได้ตามหรอก อย่าร้อยนัด
ไปบนหลังระวังมันไม่ได้เลย
อืม
ลองไม่ได้
ผมมัน
มันจะเก้งแล้ว
ได้ทำไม่ได้
ผมมันเก่งเลย
ไอ้นี่มันจะเก้งขึ้นนะตัวหลังนี่จำไม่ได้ตัวตัวไอ้ไอ้ตัวนี้มันจะเก้งนะวัว
มัน แรงเหมือนกัน เนี่ยแข่งแข่งว่าเดิม
มัน
คุณตัวเย็นเรียบเรียบมือ
นี่ตัวแดงซ้ำ แดงซ้ำเดือนอะไรไม่ได้บ้าง
อืมโอ้
มันไม่เอามันไม่เอาหน้าตู้ต้นไม้มัน
โอ้เอาก็เวียนไอ้ก็นี่เหรอ
เป็น
กับ
ตัวเด็ก
มัน
โอ้ร้อยนัด เออร้อยนัดเหรอ ดูนะ ไปกับหมากับเราลูก
หวังจับเจ้าที่ยบจนซ้ำที่นะ เออขึ้นไปเออพาขึ้นไปลูก
วัว เปิด เปิดจับมันนิด
เออขึ้นไปเออขึ้นไปเออขึ้นไปเออเท่ขึ้นไป
เปิดขึ้นไป
แหย่แหย่ก็ก้มเออลุกมาเที่ย จับจับวางออกไปยบจนตามที่
ได้ไปเลย
จนโมตาทั้งหมดนะทางในนะมันว่านิ้น
อืม ระหว่างเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
ตรงมาแหล่วิวนอนนะ
เออแต่ อายุเท่ากันบายๆ
อะไรแต่ว่าบิดดามบิดเดือนดามบิดเดือนกดอยากซึ่งกดกาบงตาเวน
ไอ้ยา
อันกดกาบงตาอัน อันอะไรมันกดแต่
ไปเลย
ไม่รู้เราก็ใจเลยไหม ไปตามลุงไปตามลุงเนี่ยมันก็ไปถูกเลยไหม
เอาตู เอาตูวุบลุบไปลุบไม่ต้องเลยลุบเออนั่นแหละกดไป
มึงไปตามลุงไงก่อน
เอา ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเอาไม่ไปแล้ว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  ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วโถแล้ว
ไปด้วยลุงไปด้วยเดี๋ยวนี้ ว่าง
ออกออกออกมาเร็วกันนี่นะ
ก็ออกมาเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
สู้สู้
นะวะ
เฮ้ย
ออกมาเร็ว เราอยู่ปามเจ็ดออกมาเร็วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ขี่ไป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 
ก็ออกมาเดียวกันนะวะ นี่ไปย่างโกงเลยเยอะ
ขี่ไป ขี่ไว้
โอ้ยก็ออกมาเจอ ก็ไปเจอปลาก็ก่อนลาเขาก็ไม่มีที่
ขี่ไว้
ไปเตรียมตัวมามั่วแล้ว
อืม มาเจอมาเจอมาเจอปลากระโดดเดี๋ยวมึงอ้อมไปไปตัวมึงรู้ว่าไม่เยอะ ฮะ ก็ไปเร็ว
เข้าไปเลย
ตัวออกไปเจอปลาก็ก่อนนี่ไง ดีมันรู้เลย
ใครไปดูง่ายพี่บ่าว
เออดีอ่านี่ไอ้ไอ้ วัดนู้น
ฮะ
คนละคน
วัดนู้นไหม
กดกดแล้วลูกไปเลี้ยวไป เลี้ยวไปเลี้ยวไป
น้องปานน่ะ
อ่าอะไร ไปไปเจอไปไป ที่ไหน ปักเลยฮะ โอ้ไปเลยไปไปกับพี่เจนนี่ไปเลย เดี๋ยวไปก็บอกไปเจอที่ดู นี่เอ่อต่อเลยก็
เวียนเวียนเวียน
เจอข้าวตีน
เวียนเวียนสี่มือ อยากเข้าไป อยากเข้าไป
ก็นัดไปตรงนี้นะ
สี่มือมัน คือมาหรือว่าทุ่มไปหรือโกง
สื่อเล็กปีนะครับ
อืม
สื่อซีเมื่อหน้าเลยปีนะ
นี่กี่ปีแล้วนี่อายุ
สี่ปีครึ่งครับ
โอ้โอ้นี่มันดีเลยนะ โอ้ย
มันนองไอ้พญานาคินนะ
อืม
พอเดียวนะ
พอเดียวเมียเดียวนะ
คนละแม่ครับ
เอากัน
ไอ้นี่แม่ลูกศิลปินเดียว
อืม
เอาที่ปีปูน
โอ้วิดเจ็บไม่รอด
สามรอบ
อันนั้นมันป่าไปไร มันป่าไม่พอ
นมเนี่ยมันด้วยเหรอนมที่เรายีพอยังไม่เดียวอยู่อยู่ปีปูนนะต้องตามเสริมไม่ได้กัน
เป็น
โนดเลย
ป่าไม่พอ ช่วยบิดนั่นจังว่าช่วยบิดนั่นต้องป่าไว้ กรุบกรุบ มามาไป ปากขึ้น คิดหน่วยจันเจียตายโอ้ เออ ตัวไหนตัวไหนจริงจากตัวเล็กเลย พิตาตัวนี้จริง
เมืองนั่งตัวเล็กนวดนะ
เออตัวเล็กเดินเดินเดินนัดพวกเดียวเลย เดี๋ยวไม่ต้องออกลืมตัวเล็กนะมันมีอาการดี
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อย่าต้อยกันนะ <laughs> อย่าต้อยกันนะ
โอ้วิทย์แล้ว
อย่าเออ
เฮ้ยเฮ้ย
วิทย์เราวิทย์เรา
ตัวก็ไม่ได้ยินไม่ได้
วิทย์เรา วิทย์เรา
วินไม่แม่นนะ
คือวันเดี๋ยวว่า
วินคอไม่แม่น
ก็ไม่
กันเจ็ดโกตัวนี้อย่าตกกันนะ
ก็ไม่
แต่เนี่ยกับวิทย์นะ
ไม่ตัวก็นะว่าฟ้องไว้นั่นเดี๋ยว
ตัวนี้อย่าตกกันนะ มันน้ำตาต้อยเลยเว้ย
ตัวเล็กเราทราบว่าว้าวนั้นทราบที่ ตัวเล็กนู้ลูกพญานาคเขาโอ้เหนียวนึบเลยอะ เดี๋ยวเดินได้วันนี้ไปเรียงกัน
อืมเดี๋ยวเหลืองหัวแข็ง
โอ้
หัวต้องบุญ
อืมเก่งต้องบุญมา
โอ้โห
ต้องบุญ
พ่อไม่
ถึงว่ามันถึงบนนี่จะไม่ปักเดินมาอย่างงี้ผมเนี่ย
ยัดได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไปว่าเลย
ของผมเสียอยู่กับเจ้าเมืองเดี๋ยวผมไปไหวตัวเดียวที่อยู่
ครับ
ผมมาอยู่เดียวผม
เราเล่นนี่
มาตอบเลย
เราจะไม่ได้จับตัวเตอร์
มีตายไหวตรงใต้
อันนี้ตัวนี้เนี่ยนี่ตัวเตอร์ก็ว่ากันเลย
วัวตัววัวมันต้องบุญมันนี่แต่ตัวเล็ก
ตัวเตอร์ก็ว่ากันนี่เลย
ครับมัน
หัวยนนะ
อืมไอ้นี่ก็จุ่มหมดเลย
เลี้ยง
อ่าซึ่งลืมบ้าได้เลยกัน
ไม่จัก จักจักจ้ะ
ยินไม่ได้
เฮ้
พ่อ
ลืมบ้าได้เลยกัน
เดี๋ยวของเงินเดี๋ยวตัดใจกันมันนี่มันกี่อันบ่รวมนะ
อืม
นั่นเลย
ลืมบ้าเลยตัวนี้ตัวเย็นลืมบ้าเลย
เด็กๆมัดเลี้ยงนี่มันที่ทอเลย เราไม่พื้อ
ไม่มันกูดพอของเราจะตรงมัน
มัน
ฮะ นี่ เอาป่าไม่ไปเลย ป่าไม่ไปเลย
เฮ้ยพิวแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ต่อนะระวังระวังนะดอกเนียน
มิดมิด มิด ตาถูกเวลาตอนนี้ อืออืออือเรียบร้อยเลย
ต่อนะดอกเนียน อย่าแก้ง่ายนะ
มีกูดเหลือง
อย่าแก้ง่ายนะ เอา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 พระกันเอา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 ไม่ไปเลยอ่ะ
ป่าไม่ไปเร็ว พระจะจริงเดี๋ยวป่าไม่ไปเร็ว
มันเอาแต่อย่างแรกอะเนี่ย
เอ๊ะพอแต่ว่าสี่เม็ด
เฮ้ย
เอ๊ะไม่อันนี้
<laughs>
ป้ามาป้ามา ป้ามา มามา ป้ามาป้ามา ป้ามาป้ามา
เอ้ย
เป็นยังไง เลี้ยงดียังไง
ป้ามา ป้ามาฮะโอ้ป้ามาไปเลย
ติดแล้ว
อืม บ้านเลยวันนี้ ไปนะ
ตาฟ้า
ปัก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 โซ่กันแล้วปักปักแล้ว ตัวตัวตัวอีกตัวอยู่ในหัวในอะไร
ตัวไหนแก่ๆเนี่ยครับ
เออ รถรถกันเลยตัวนี้ว่าจะดีนะ
โอ้ย โอ้ขึ้นไปบนเลย โอ้
ว่างมากกว่าเลย ไม่แน่ใจมันไม่ไม่รู้ไม่ใจรู้นี่ว่าว่าตัวนี้ก็ว่าง
มันก็หน่อยเป้แม่เดี๋ยวงอมาดีๆผมบอกชมนะเป้ชมนะ
หน้ามันเลยนะวะ
เดี๋ยวงอมันได้แม่บอกชมไปด้วยนะเป้
หน้าว่ามันนั่น
มันต้องไม่ชนที่มันมันมันโลก
หน้ามันเลยมันก็ว่างหน้า
เพลง
ลอย
ใจลูกลอยเพลง
เอาไส้เลือดมันมันมีหรือว่า
เพลงมันดี
หน้ามัน หน้ามาว่า เออกูว่างตัวนี้ เออ ว่างตัว
ตัววางของกูนะจ๊ะ
มันนะวะ
ลูกวัวกันล่ะ
เออแต่ว่าตัวนั้นอยู่เยียด ตัวนี้ว่างกับตัวนี้ร้าน ตัวตัวตัวเป็นหล่อนซะ
เนี่ย
นี่ตัวนี้
เออ
นี่ตัวนี้ ตัวก็
เออเนี่ย
โอ้โห
นะตัวนู้นนะว่ามันนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันตัวมึงตึงมัน
ฮัลโหล
เต่า
ช่วยช่วยได้ไหมไปช่วยได้พวกนักกิจ เอา ไปกล้องนี้จากอยู่ไหมอ่ะ
ตัวเด่นหน้ามุงนักไอ้ตัวแดงผมหน้ามุงนัก
ตัวแดงตัวไอ
ตัวแดงผมหน้ามุงนักเลย
ไม่ได้มันโตจริงแหละต้องบอก
หน้า หน้าหมุนเลย
มันหนวดนะ
ได้น้องงเออ
มาเปลี่ยนมันนะ
มันหนวดนะ ผมไม่อยู่เลยแบบนั้น
อ๋อ
สุดเบอร์แกแดงกัน แดงแกแดง
เบอร์ตัวนี้ก็เบอร์จริง
แกแดง แข็งแข็งจริงเอ้ยอย่ากินน้ำอย่ากินน้ำนะเป๊ะ
ไม่เด็ก
เลี้ยงวัวดีจัง
ไม่เนี่ยตุ๊ดเบอร์
แหลกว่ามา
เหล็กมาก
ตัวนี้ โอเคเลย
เอาไปแอมเดินเลยแอมเดินเลยแต่อย่ากินน้ำแอมเดินให้ลวงนะ
ผมเราได้เจอลุยตัว เออ ตุ้มว่ายาวว่า แต่ว่านี่เต้นเก่งนัก เออแกจะไปเจอนู่นมันยังป่าบ่าย
ที่กูว่าที่
อ๋อก็ตีตัวเลยแต่มันก็ตัวเลย ไอ้วันเรานี่ย้อนว่างก็แก
ไม่นาทีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกัน มันเติบ
ไม่ไม่เบื่อ
เออเดี๋ยว มัน
ผมผมนวลนวลรอบนี้ไม่ได้เดิน ไป
จำไม่ไว้ดู